เข้าด้วยกันนะคะ เอฟ ซี วันนี้ลวกหอยหนึ่งหอยสุกินกำลังตีทุกคน กำลังจะสุกแล้วงะเลยนะคะ ทุกคน อันนี้เป็นหอยพอกเด้อทุกคนเทนเกี่ยมไว้แล้วนะคะ นี่แหละน้ำจิ้มของเราเตรียมพร้อมแล้วไปแล้วค่ะ ลวกหอยของเรา อันนี้ก็สิพัดกบนะคะ ทุกคนแซ่บๆเลยจ้า แก้วปลาร้าบองของเรานะคะ ทุกคน สบายดีลูกๆหลานๆ เอฟ ซี ทุกคนมาเด้อมากินข้าวกันย่าเด้อลูกหลาน
มาลูกหลาน ข้าวกับหอยเมนูหอย
วันนี้มีอะไรสู้กินค่ะ <laughs> มีเมนูหอยหอยค่ะ อันนี้พัดกบนะคะทุกคนแล้วก็เจียวบองของเราแล้วก็หอย มากินด้วยกันเด้อ
มามามา
กินง่ายๆสไตล์ลูกทุ่งเขากินหอยหอย
หอยใหญ่
หอยใหญ่กว่า
เออตาย
<laughs> อยากโซ่หลายเอามากินลูกหลาน
หอยหอยเหี้ยหอยเหี้ย
แซ่บๆ หอยเราลูกหลาน แซ่บ
กินยำได้แซ่บยำเนื้อหอยเนาะ
กินยังได้แซ่บยามนั้นบ่ นี่ไงน่าจะดีก้อยลูกหลาน
เขา
มาทำแล้วมันก้อย แซ่บนัวๆ เนื้อใหญ่ซ้ำนี้แล้วพอดีกินเนี่ย อันภาคท้องบ้านย่าเด้อว่าสันมีหอยมานี่ลูกชายก็
เออ
จัดเมนู หอยสุกินมานี่
คือไก่ทะเล ไม่ต้องหอยต้องปูต้องปลาถูกแล้ว
ร้อนไหมพ่อ ร้อนไหม อากาศยำนั้นเนาะ
เขาคือเป็นจริงเนี่ย ก็ขอรอไปเลย ลวกต้นพอดีพอดี
มาเข้า โอ้ยชักม่วงก็ยำยำหอยชักม่วงแซ่บ
ต้องม่วงไม่เลยเนี่ย เดี๋ยวมัน
<laughs> ตลาดมีอยู่ ว่าน ลูกชายก็มาแล้วก็ลอกก็ลอกมาแล้วเออ
อืมเอาแล้วมันเดี๋ยว
เออ
เดี๋ยวจะเอาอะไร
เอาหอย
อืม
เอาหอย
อืมอืมเดี๋ยว เอา
กินเป็นด้วย
อืม
อืม อืม
เดี๋ยวต้องมากินหอยด้วยเดี๋ยวอืม เอาละอืมอืม อืม อืม
เนี่ย กินหอยเป็นด้วยลูก
อืมอืมอืม
เมื่อกี้แล้วแล้วก็ลูก
ก็
อ่ะ
ที่ท้าน้องกัน
<laughs> เดี๋ยวเขากินลูกเดี๋ยวน้องกินอยากกินน้ำเหรอ อืม อืม เสือบอกเสืออ่ะเร็ว เสือ เนี่ย เสือเอ้ย เนี่ยเร็วเร็วเร็ว เอาไหม <laughs> อย่าน้องเดี๋ยว เสือนี่ลูก อ๋อ อืม อืม กินอย่างมันเลยลูกกี้ลูกกี้เดี๋ยวค่อยกินลูกไปเร็ว เร็ว
พี่กินบ่ พี่อยากได้อยากกินบ่เอ้า
อืม ไม่กิน
บ่กินเนี่ย บ่กินแล้วควร
กินหอยไม่เป็น
หอยบ่เป็นคือบักเตีย
อืมแต่เสือกินเกลี้ยงเลยเสือเนี่ยอ่ะลองดูดิ นี่ เสือตรงเนี้ย อ่ะ อืม นู่น กินยักษ์อร่อยอร่อยเลย <laughs> มาเลยเลย ช่วยมาทางพี่ลูกมา เสือ มาทางพี่ เดี๋ยว เสือโอ้โห
เอาเมื่อเอาเมื่อจ้ะ
มัวหน้าเลย
อืม
แซ่บแซ่บขออีกขออีกมดแกะ อืม แกะน้ำไม่ทันแล้วอ่ะ นี่ลูก อ่ะ เฮ้ย เฮ้ย เอา
ไม่กินไม่กินเนี่ย
<laughs>
จับเอาไปกินเองเลยเดี๋ยว อืม ไม่รู้ตัว
มันจะ หวานหวาน
เอาไง หืม
ติดใจติดใจ อืมติดใจ <laughs> หอย อืม ว้า <laughs> อ่ะ ติดใจติดใจเอาอีกอ้าว <laughs>
เอาน้อยมันไปที่หาหน่วยหรอก
อืม
เดี๋ยวมัน
อืม เซฟไหมเสือเซฟไหม อืม ว่า แปลก
ไปหิวมาจากไหนหืม
เนาะเสือเนาะ
ปลามันจากตัวแล้ว
<laughs>
เดี๋ยว
ขอกินหน่อยเด้อว่ะ เนาะเสือเนาะ หอยอร่อยอร่อย แกะกินแกะกินเลยเอา
มึงอย่างหมดเดียว
ลูกกี้ลูกกี้ลูกเดียว อ้าวอ้าว
เอาให้ก็ไม่กิน
แกงน้องเลยเห็นน้องกินก็อยากกินให้แล้วก็ไม่กิน ไปเร็วลุกก่อนลุกก่อนเร็ว เดี๋ยวค่อยกินลูกไป สำหรับคลิปนี้ก็จะได้ลาลูกลาหลานเด้อ เอฟ ซี ทุกท่านขอให้เจริญรุ่งเรืองร่ำร่ำรวยๆตลอดปีตลอดไปทุกไร่ทุกเลิฟ เป็นกำลังใจให้ตายายตลอดมานะคะขอบคุณหลายๆค่ะ
ได้รู้แล้ว เดี๋ยว
สวัสดีครับเอฟ
อ้าว
ซี สวัสดีครับเสือสวัสดีจ้ะลูก ดีครับ เออ